พี่ทอพารวยครับ งวดที่แล้วครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ 5225 ครับ แล้วก็ล่างนะครับ 22 ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับแม่น้องคำแพงจะมาหว่านแหครับเนาะเพราะว่ามีคนสั่งปลาครับผมนี่ครับ ครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะ ไปดูแม่น้องคำแพงหว่านแหก่อนค่อยมาดูของพี่ทอพารวยนะครับ จะได้กี่ตัวไหมนี่ครับ แม่น้องคำแพงกำลังหว่านแหครับผมเนาะหว่านป่าอยู่สาครับ เพราะว่ามี เพิ่นมาสั่งปลาครับเนาะ เพิ่นว่าปลาแซ่บแซ่บครับผมเนาะนี่ครับ เพิ่นว่าปลาแซ่บดีเท่า งั้นแม่น้องคำแพง เพิ่นว่าปลาแซ่บเตียนน้องสาเฮา
สั่งนำคนอื่นมาสั่งนำแต่นี่ล่ะ
จักโลล่ะ
3 โล
3 โล
ยายน้อยสั่ง2-3มื้อแล้วได้ไปให้เพิ่นแน่โล
ยายหน่อยใส่
ยักยายน้อยใดถามมีผม ยายน้อยอันคุณทางวัดว่าซั่น
นี่ครับแม่น้องคำแพง เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องไปเบิ่งไกลๆครับผมเนาะ ไปดูใกล้ๆครับ อยู่ที่ทุ่งนานะครับผมเนาะ เลี้ยงปลาไว้กินแน่ขายแน่ ปลูกผักไว้ข้างสาแน่นะครับผมเนาะ ปลูกผักไว้ข้างสระด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นของพี่ทอพารวยนะครับผมเนาะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วอู้ปลาเข็งด้วย
ว่าปลาเข็งใหญ่
โอ้ปลาเข็งพันใหญ่โอ้โห
ปลาเข็งไหม เดี๋ยวเฝ้ายางมันคือตกสาที่ทางนั้น
ปลาเข็งปลาเข็งพันใหญ่ ดูสิ
ในห้องกับปู
โอ้นี่ครับผม
เดี๋ยวจะดูรถในห้องกับปู
ปลาเข็งพันยักษ์นี่ครับผมเนาะ
อ๋อปลาเข็งไหม
มาเลี้ยงครับนี่ปลาเข็งนี่
อ๋อคือบอกมาเลี้ยงได้หลายเลยปลาเข็งนี่
หลายอยู่ลอย
ตัวละ60บุรีนี่ป้าอยู่ตลาดมันบอก
มันใหญ่เนาะ
เลี้ยงขายเพิ่นมาป่าประคัดแคบ
โอ้ตัวละ 60บุรีนี่
แต่คำบอกหอยวันนี้
เฮ้ยโชลี่ก็ได้
เปิดไหมเปิดไหมแน่ปาดไหม
นี่ครับ
นี่หอยกับพี่โอ้พี่ปูก็ได้
โอ้
เข่งด้วยนั่น
ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอครับเนาะพันยักษ์ครับผมเนาะเอามาปล่อยไว้ซาครับ
หมอนี่ ตัวละ60 บาท
นี่บอกหอย
แม่น้องคำแพงกับหวานแห
โอ้บอกหอย
เอาปลาไปขายครับผมเนาะ
นี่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 ปูก็ได้เอาอ่อนเนี่ย
แต่เพื่อน้ำเลี้ยงเขาย่างป่าไปเลี้ยงเนาะ
ค่ะ โอ้ป่าดีไหมเอาใส่เลย
พี่ได้นี่ปลาเขา
นี่ครับ
สวยๆแซ่บทุกตัวเด้อ
ปลาทับทิม
อุ้ย ตัวนี้ไหม
นี่ครับปลาทับทิม
เอาคือจับดีๆมัน
จับ
ปลานิลไงเลยเนาะปลานิลเนาะ
ปลา
ไง
ปลานิลน่ะพันทรงอยู่เตี้ย
จะ
อ้วนฮะสมบูรณ์นี่
ปลานิลมันไหมเอามาเลี้ยงไหมมันไงเร็ว
เอา บอก
แมนปลานิลมัน
จักเดือนละพาดปลูกมั้ย
นี่ยัง
เลี้ยงมานี่จักเดือนละค่ะ
3-4 เดือนแล้ว
หน้าเข้าอันหน้าฝน
ตั้งแต่กรกฎาแล้ว
กรกฎาเพิ่นเลี้ยงมา3
แมน
เดือนมึง
3-4 เดือนแล้วครับผมเนาะ
อ้วนนี่นี่
บอกหอยก็ได้เห็นมัน
นี่ครับ แม่น้องคำแพง
เอาท่านผู้ชมได้เบิ่ง
หว่านแหหาปลานะครับผมเนาะ
โอ้ยเนี่ยจะเส้นสั้น
นี่ครับผม เลี้ยงปลาไว้แล้วก็ปลูกผัก ปลูกตะไคร้ครับนี่ครับ
นี่เนาะ
ปลูกตะไคร้นะครับผมเนาะ ปลูกตะไคร้
ก็บ่เห็นไงนะ
ปลูกผักไว้ครับ
นี่นี่
เออ
นี่ครับ ปลูกผักไว้ครับ
นั่น
ว่าตัวมือนั้น
ปลูกผัก
ไปห้องตัวใหญ่
นี่ครับ
ปลาเค็งมันบอก
แม่นป่าที่
ปลูกผักต้นหอมผักชีนะครับผมเนาะนี่ครับ ต้นหอมผักชีครับ
ไข่สดนี่ก็ยังบ่
นี่ครับผมอันนี้ก็ นี่ครับผมเนาะอัดเฟืองไว้ครับผมนี่ครับ อัดเฟืองไว้ทนังฉลองปีใหม่ครับผมเนาะนี่ครับผมเนาะ นางเขาดาวนะครับปีใหม่นะครับ <laughs> บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับผม
ไปตั้งแต่แรงไปป่าจะขับแน่น
นี่ครับ
บ่ได้
บรรยากาศท้องทุ่งนา เรือนสกาวสายฟ้าแม่น้องคำแพงครับ นี่ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
หน่อยๆแต่เท่าสามตัวนึง
มันบ่แตก
แตกอยู่
อ๋ออีปูอีปู
ตอนมันเลิก
มันยานแล้วมันแล่น
นี่ปู ปล่อยมันไงปู ปล่อยลงสระเนี่ย นี่ครับปู ปึ๊บไปเลย
มัน นั่นน่ะมันจังหนักตีน
ไปเลย
มันจังหนัก มันอยู่นั่นล่ะ
เขาไหลด้วยว่าเนาะลงตาบ่เนาะ
มันลงตาตีน
เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะไปดูของ พี่ทอพารวยดีกว่าครับงวดที่แล้วนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาตอนนี้ไม่มีข้าวแล้วครับผมเนาะอากาศเย็นสบายครับผม พอดีพันสร้างป่าก็เลยมาถ่ายให้ FC ทางช่องเบิงครับผม ของพี่ทอพารวย ของพี่ทอพารวยนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ2552บนวิ่งที่5นะครับผมเนาะ แล้วก็ล่างเข้าที่นี่ครับผม22ครับเห็นไหม นี่ครับผม ล่างเข้าที่22วันนี้เพิ่นส่งมาให้แล้วครับผมเนาะเพิ่นว่าพหัส เอา ไหนดูก่อนสิ เอาล่างไปก่อนนะ นี่ครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แม่น้องคำแพงกำลังจะหว่านแหอยู่แล้วครับผมเนาะ นี่ครับ แม่น้องคำแพงผมตั้งกล้องก่อนครับผมเนาะ ตั้งกล้องก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับน้องคำแพงกำลังหว่านแหครับ <coughs> มาดูของพี่ทอพารวยดีกว่าเอาว่านไปเท่า รุ่นเอา นี่ครับผมรอบสองครับผมเนาะ ว่านแตกบนเนาะ
โยกแห้ง
เอ๊บเอ้ยได้การอยู่ ได้การอยู่ นี่ครับ นี่ครับผมเนาะ ที่นอนหมอนกลางคืนครับผมเนาะ นอนเฝ้าป่าครับผมกลางคืนครับ กลางคืนมานอนเฝ้าป่านะครับผม ของพี่ทอพารวยแตกทั้งบนทั้งล่างครับ22เดี๋ยว นี่ครับ FC ทางช่องครับผมเนาะ22ล่างแล้วก็2552บนนะครับ เพิ่นว่าเอาล่างไปก่อนครับผมเนาะ มาครับ มาดูของพี่ทอพารวยดีกว่าครับ นี่ครับผมเห็นบ่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ พี่ทอพารวยนะครับ ล่างเด่นที่4ครับ 44 45 46เน้นที่44นะครับ แต่งวดนี้4ตรงกันสูตรเลขดับ แต่งวดนี้วัดดวงเลข4บนจะส่งให้วันที่10นะครับผมเนาะ นะครับ จะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับ ของพี่ทอพารวย นี่ครับ พี่ทอพารวยนะครับ พี่ทอพารวยได้อีกแล้วเหรอ ได้กี่ตัวล่ะ ฮะ2ตัวเหรอ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ FC ดูก่อน โอ้โหนี่ครับ ได้อีก2ตัวนะครับผมเนาะ นี่ครับ พอดีเพิ่นสั่งปลาไว้แต่เช้าครับผมเนาะก็เลยจะมาเอาให้เพิ่นครับผม เพิ่นว่าปลาพหัสแซ่บแซ่บเพิ่นว่าครับผมเนาะ <laughs> ล่างครับ ล่างครับ เด่นที่4นะครับ ล่างเด่นที่4ครับ ให้มา3คู่ครับมี44 45 46ครับ เน้นที่44นะครับ เพิ่นว่าครับผมเนาะ4ล่างครับผม เด่นชนดับนะครับเด่นชนดับนะครับของพี่ทอพารวยนะครับ4ล่างครับเด่นชนดับนะครับมา ไม่แคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม อ่ะ นี่แหละครับผมเนาะ เพิ่นให้มาครับผมมาแคปหน้าจอเด้อนะครับ พี่ทอพารวยล่าง4 4 4 5 4 6เน้นที่44นะครับ แคปหน้าจอเอาเด้อนะครับผมเนาะ แคปหน้าจอนะครับ ก็ตามนี้ครับผมเนาะได้กี่ตัวแล้ว ได้กี่ตัวแล้ว ฮะ 4-5 ตัวแล้วเหรอ
หลังงานเดียวประมาณ
นี่ครับ ล่างไปก่อน
ค่ะหลังไปก่อนเลขพี่ไส้
นี่ครับ 44 45 46พี่ทอพารวย
ค่ะ โอเคเนาะ
น้องคำแพง
ถ้าไปเบิ่งมันพ่วน
โอ
ทาเพิ่นนั่น
้เฮ็ดเป็นวะ
<laughs> ทาเพิ่นเอียงก็เอาเอียงก็เอาฝุ่นออกกัน
นี่ครับ ดูสิดูสิ ของพี่ทอพารวยได้ไปแล้วนะครับผมเนาะงวดที่แล้ว เข่าทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะ นี่ครับ ได้กี่ตัวแล้วเอ่ย โอ้ครับผมนี่ครับ ได้หลายตัวแล้วนะครับ ไก่พ่อ3 โลแล้ว เอาจากหาโลเถอะ ไปเผาแรงพร้อม อ่ะก็ตามนี้ครับผมเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ